เรานึกว่าปิยฉัตรเป็นคนขี้อายแบบไม่กล้าแบบ
ไม่ใช่เลยใช่ไหม
นี่คือตัวจริงของปิยฉัตรแล้วใช่ไหมครับ
บ่ต้องมาแต่งหรอกเด้อ สีขายมันกับขายงัวนี่ละไปแต่งเอง
บอกแม่เราให้เตรียมค่าสินสอดเหรอ
แม่นค่ะเตรียมไปขอเขา
เตรียมไปขอเขาอ๋อที่บ้านเราเป็นประเพณีแบบนี้
เอาเงินจากเขาหั่นละเขามาขอเขา
อ๋อเอาเงินจากเขามาขอเขา นี่เอาจริงไหม
อีหลีแล้วค่ะนี่ว่าแบบนี้หนูเอาอีหลีแล้วได้นี่
งั้นแต่
บ่ก็หักดอกค่ะหนูหักเขาเองค่ะ
ไม่ต้องรักหนูรักเขาเองก็ได้
เข้าไป
ไอ้เขาหักเจ้าเด้อ
เข้าไป
ไอ้เขาหักเจ้าเด้อ แม่ ลูกเคยเด้อนี่ลูกเคยเด้อนี่ อะไรหนูเป็นมีหญิงเนี่ยค่ะ บอกไปแล้วเนาะค่ะอันหนูมักเขา มาคบกันมาคบกันมาอะไร
เอาอย่างนี้เลย เป็นไงถ้ามีคนมาบอกชอบเรา